ครับ สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวถนอมครับ นำพาพี่น้องมาเที่ยว ตลาดน้ำดำเนินสะดวกครับ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ครับพี่น้อง ซึ่งเป็นตลาดที่อนุรักษ์วิถีชาวบ้านนะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีแต่ดั้งเดิมนะครับ สมัยโบราณโบราณมา แต่พากันอนุรักษ์ไว้ให้พี่น้องอนุชนรุ่นหลังได้เบิ่งได้ชมบรรยากาศเก่าๆนะครับ แล้วก็ทั้งย้อนยุคเทิงประยุกต์แน่นะครับ ตามกาลเวลานะครับ ไปเบิ่งความสวยงาม เบิ่งความแปลกหูแปลกตา ตลาดน้ำดำเนินสะดวก อำเภอดำเนินสะดวกกันพี่น้องนะครับ บ่าวถนอมสิพาพี่น้องเลาะชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะฮะ แบบธรรมชาติประยุกต์นิดๆนะครับผม ก็มีแขกต่างชาติมาเที่ยวหลายครับ มีทั้งจีน ทั้งญี่ปุ่น ทั้งฝรั่งล่ะครับผม สองข้างทางก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผม อาหารว่าง ขนมหวานจั่งซี้ล่ะ ผลหมากรากไม้ เสื้อผ้ากางเกงครับ ของขวัญของฝากนะครับ ไปเลาะชมกันนะครับ ในน้ำก็มีแม่ค้าเรือพายนะครับผม แม่ค้าก็มีมะม่วงนะครับ กล้วยนะฮะ ลำไยแหน่ ฝรั่งแหน่ครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ วางขายอยู่ตามริมตลิ่งนะครับผม ครับพี่น้อง มุมนี้ก็เป็นมุมแคบนะครับ เครื่องยนต์เรือหางยาวก็ต้องดับก่อนล่ะครับผม ใส่ไม้พายซอยนะครับ ผู้ใดบ่มีไม้พายก็ใส่หางเสือกวักเอาไปเรื่อยๆนะครับผม มีทั้งเรือพาย มีทั้งเรือหางนะครับ เลาะชมกันทั่วตลาดน้ำครับ ริมคลองนะครับผม มีหลายสิ่งหลายอย่าง สิ่งหลายพันละน้อยให้เบิ่งกันนะครับ มุมนี้เป็นมุมแคบนะครับ มุมช่องแคบเนาะ เรือสิลอดสะพานแคบนะครับ มาติดมาจอแจอยู่นี่แหละครับผมนะฮะ ห้ามใช้เสียงวันเถาะ ติดป้ายไว้นะฮะ มามุมนี้ต้องดับเครื่องยนต์ครับ เพราะว่าจราจรมันแออัดนะครับ มาบีบคอขวดเขานะครับผม มีทั้งอาหารเสื้อผ้าครับ ของใช้ของสอยพี่น้องเอ้ยนะครับ ของแปลกๆ บ่ว่าสิเป็นหมวก เป็นงานฝีมือ เป็นพวกกะลามะพร้าวนะครับผม ที่เฮ็ดเป็นโคมไฟ เฮ็ดเป็นของที่ระลึก ของขวัญของฝากนั่นล่ะครับพี่น้อง มีหลายครับ มีทั้งเสื้อผ้า โดยเฉพาะนี่กางเกงกาช้างนั่นล่ะ กำลังฮิตอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับผม กางเกงไทยเฮาเนาะครับ มุมนี้ก็เป็นมุมจอแจแออัดครับพี่น้องนะครับ เรือมาบีบเข้านะครับ เหลือสามเลนครับ จากสี่ห้าเลนนะฮะ มุมนี้ก็สำหรับคนบ่ย้านงูครับ ถ่ายรูปกับงูนะครับ เพราะว่าเป็นงูเหลือมงูหลามก็สิประมาณนั้นล่ะนะครับ เหลือมเผือกหลามเผือกก็ว่ากันไปล่ะนะครับผม อันนี้ก็เป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผม กะลามะพร้าวแน่ หมวกแน่ครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับผม งานฝีมืองานจักสานของวิถีชาวบ้านเฮาเนาะนะครับ มาให้เบิ่งให้เลือกกันนะครับ เป็นของขวัญของฝากนะครับ
อันนี้บอกให้ลูกน้องกูมาเดี๋ยวแปะอาบน้ำก่อน
เตี๋ยวไหมจ้า น้ำตกน้ำใสมีนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือจ้า
อ้าว ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ ริมตลิ่งครับ น้ำตกน้ำใส อันนี้ก็กล้วยแขก โอ้ แม่นกล้วยไทย กล้วยแขกกันละ <laughs> นะฮะ ทางบนฝั่งก็มีเสื้อผ้านะครับ มีของขวัญของฝากหลายแนวนะครับ มีกางเกงช้างนะครับผม มะม่วงนะครับผม หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ สองฝั่งนะฮะ แวะไปนำซื้อชมซื้อชิมไปนำนะครับ กระเป๋าเครื่องมือของจักสานนั่นแหละครับผม ของภูมิปัญญาชาวบ้านเฮานะครับ พี่น้องชาวลาดลีเฮานะครับผม ตลาดน้ำดำเนินสะดวกก็เริ่มเปิดตั้งแต่ 8 โมงแล้วครับ ฮอด 4 ถึง 6 โมงแลงพุ้นล่ะครับผม ว่าช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 นี่คนก็เริ่มน้อยแล้ว ส่วนมากสิบ่ได้พักอยู่นี่นะครับผม ส่วนมากสิเป็นทัวร์นะครับ ทัวร์รถตู้นะครับ รถ VIP รถบัสใหญ่นั่นล่ะนะครับผม นะครับ พี่น้องทางจีนนะครับ ก็มีไกด์พามา พี่น้องฝรั่งแหน่ กลับมากันเองก็มีนะครับ ซุมได้แฟนคนไทยกับแฟนพามาก็มีนะครับ มาเที่ยวมาชมกัน แขกไทยก็มีครับ
โอ้ อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย แปลกหูแปลกตาอยู่ สุดยอดครับพี่น้อง แขกต่างชาติมา
ของกินของใช้ของฝากหลายเป็นตาหน่ายพี่น้องนะครับบ่ได้มีแบ่งก็บ่แพงครับ ราคาพอประมาณนะครับ ราคาธรรมดาธรรมดานะครับผม ถือเป็นสถานที่อนุรักษ์ท่องเที่ยวนะครับ เปิดทุกมื้อครับ ตลาดเปิดทุกมื้อนะครับผม แต่ 8 โมงเช้าพุ้นละ ฮอด 4 โมงแลงพุ้นละนะครับ ตอนนี้บ่าวถนอมย่างอยู่นี่ก็ใกล้ๆเที่ยงนะครับ คนกำลังเริ่มหลายนะฮะ บนคอสะพานครับ ยูทูบเบอร์ก็หลายครับ บ่ว่าฝรั่ง จีน แขก ญี่ปุ่นนะครับ คนไทยก็มีนะครับ ลูกเคิ่งก็มีคือบ่าวถนอมนี่ <laughs> เคิ่งสะพาน เสาสะพานแล้วเคิ่งบกเคิ่งน้ำเนาะ <laughs> นี่ก็เป็นท่าเรือครับ สองฟากฝั่งครับ ล็อกไผล็อกมันนะครับ ที่ไผที่มันครับ ส่วนมากจะเป็นของเอกชนนะครับผม เป็นของเอกชนนะครับ คนไทยเฮานี่ล่ะนะฮะ ตลอดสองฝั่งข้างทางเรือบริการก็มีหลายเจ้าครับ เรือหางครับ 800 บาทนะครับ เรือพายนะครับ 400 บาทนะครับ นั่งสามคนก็ได้ สี่คนก็ได้ นั่งหลายกว่านั้นบ่ไหวเด้เนาะ เรือพายเนาะ ครับ 400 บาทครับ สำหรับเรือพายนะครับ แต่ว่าบ่ไปบ่ไกลคือเรือหางครับ เรือพายพาไปกลับครับ พาแวะชมชาวสวนนะครับ เฮ็ดสวนเฮ็ดน้ำตาลพร้าวนะครับ วิถีเฮ็ดน้ำตาลมะพร้าวนั่นแหละครับผม ตาลโตนดบ่มีแถวนี้ มีแต่ตาลพร้าวนะครับผม ที่เป็นน้ำตาลก้อนนะครับ น้ำตาลสดนั่นล่ะนะฮะ ส่วนเรือหางครับ แล่นอ้อมครับ เรือหางนะครับ เรือหางไปได้ไกล เพราะว่าคลองมันสิอ้อมมาคล้ายๆกับเป็นตัวโอนะฮะ เป็นวงรีนะครับ แต่ว่าเรือพายบ่ไหว ทีละคนพายไปแล้วก็กลับนะครับ ทางเดินทางย่างครับผม ไปบ่ฮอดครับ สุดอยู่เลาะนี่ละ เพราะว่าให้เรือได้มีโอกาสใช้บริการนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ แต่ที่ย่างต่อไปชมฮั้วชมสวนครับ ไปเบิ่งสวนมะพร้าวนะครับ ไปเบิ่งวิถีเฮ็ดน้ำมะพร้าวนะครับผม ต้องนั่งเรือหางนะครับ มีทุกจุดนะครับ ของบริการเรือแต่ละเจ้านะครับ หม่องนี้หม่องจอแจครับ หม่องคอช่องแคบสะพานนี่แหละครับ หม่องไฮไลท์นะครับ เรือสิฟัดกันปกเล็กปกเล็กปกเล็กนะครับ แต่ว่าห้ามใช้เสียงหม่องนี้นะครับ ห้ามสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็มีสตาร์ทแหน่ลางเทื่อนะครับ เพราะมันหนักเนาะ มุมนี้ก็จราจรแออัดครับพี่น้องครับ ต้องใช้ไม้พายซอยนะครับ ดึงเครื่องทำงานบ่ได้นะครับผม เพิ่งเกิดอุบัติเหตุนั้นที่พุ่งชนกันนะครับ เบียดกันนะครับ ทั้งเรือจอดเทียบท่า เพราะว่าท่าเรือก็อยู่มุมนี้พอดีนะครับผม ทั้งเรือจอดแน่นะครับ ทั้งแขกเที่ยวแน่ครับ แต่ว่าก็มีหลายเจ้าหลายล็อกนะครับผมนะฮะ
เสริมงานใหม่ เชื่อมั่น มั่นใจ เราจะขับเคลื่อนราชบุรีไปด้วยกัน อย่าลืม
จราจรในน้ำก็คักพี่น้อง จราจรทางบกก็คักคือกัน กำลังหาเสียงกันกุบกีบคือกัน <laughs> มุมนี้เรือหางก็สตาร์ทเครื่องได้ละครับ บาดนี้ครับ แล่นไปตามปกติครับ บ่ต้องใช้ความเร็วหลายนะครับ มุมนี้เป็นสี่แยกนี่พี่น้อง บ่ระวังก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆคือกันนะครับ ทั้งเรือพายเรือหางนะครับ สวนกันไปสวนกันมาเป็นสี่แยกครับผม อย่าลืมว่าเรือนี่บ่มีเบรกเด้ครับผม นอกจากเข้าเกียร์ถอยหลังกระตุ้นน้ำไว้เท่านั้นสิได้นะครับ ครับ พี่น้องมีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวมาชมนะครับ ตลาดน้ำดำเนินสะดวก อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีนะครับผม บ่ได้มาหลายปีแล้วครับ แต่ว่ามาช่วงนี้รู้สึกว่าประยุกต์ขึ้นหลาย สมัยแต่กี้มีแต่เรือพายน้อยๆนะครับ เรือหางก็บ่หลายนะครับผม รู้สึกว่าตอนนี้ต่างหูต่างตาครับ ก็บ่ได้มาโดนเติบแล้วว่าซั่นเถาะนะครับ
รอไปรอมาหิวพี่น้องบัดนี้ กินผัดไทยได้บัดนี้ ไทยทะเล นี่พี่น้องกินบัดนี้ พี่น้อง
ผัดไทยทะเลบ่าวหนอมกินครับ 50 บาทครับ ต่างชาติก็ผมบ่ฮู้เด้อว่าราคาเดียวกันบ่
ครับพี่น้อง อลังการเติบอยู่ครับ ตลาดน้ำดำเนินสะดวก ผมบ่ได้มาละ 20 กว่าปีแล้วครับ รู้สึกว่าต่างเก่าต่างหลังขนาด แต่กี้เป็นเรือพายน้อยๆนะครับ เรือหางก็มีน้อย ซุมื้อนี้โอ้ นะครับ กำลังฟื้นตัวว่าซั่นหลังจากโควิดนะครับ ถามแม่ค้าแม่ขาย ถามคนท้องถิ่นครับ ทำมาหากินอยู่แล้วนี่ว่ากำลังฟื้นตัวนะครับ ดีขึ้นมาแล้วครับ ลงโตแล้ววันเถาะนะครับ เอา หวังว่าคงสิจุใจนะครับ สำหรับบ่าวหนอมครับ พาพี่น้องเที่ยวมื้อนี้ครับ หวังว่าคงสิถืกอกถืกใจครับ ติดตามชมรายการเนาะ ผู้บ่เคยมาก็มา หรือบ่ได้มาก็เบิ่งทางยูทูบของบ่าวหนอมนี่ก็ส่ำพี่น้องได้มาล่ะครับผม นะฮะ ก็สิเตรียมตัวอวยให้กันล่ะครับ ป่านนี้ก็ได้หลังจากหากินก๋วยเตี๋ยวแล้วเรียบร้อยนะครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวถนอมก็พาพี่น้องเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ ก็สิพอจุใจกันละสำหรับมื้อนี้ก็ได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สิอำลาพาจากกันละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะฮะ จะได้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ให้นำกันแล้วกัน ฮักบ่าวหนอม คิดฮอดบ่าวหนอม อย่าลืมติดตามแน่กันแล้วกันครับ คลิปนี้จากลากันไปก่อน สวัสดีครับ